จากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเอง ชัดเจนว่าทุกสิ่ง ไม่รู้ต้องต้องท่ามกลางหมู่ดอกไม้ มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้โอ้โห ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลยวินาทีที่เธอเจอกับฉันมันทำทำให้ความเดียวดายสลายเพราะได้เจออะไรที่คู่ควร ฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจลาไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปตราบที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีได้อ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วตราบที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหมเธอคือชีวิตและลมหายใจ
เตรียมมาหลายเพลงเลยนะคะขอบคุณของขวัญทุกชิ้นด้วยรวมถึงหนึ่งเพลงนี้ยิ้มให้กันแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วกันนะคะ
ฉันรู้ว่าฉันโชคดี เท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมเดินข้างกัน จับมือและคอยรับฟังในวันที่ผิดหวัง ไม่ไปไหน ในทุกๆวันฉันกลัวเหลือเกิน กลัวมีสักวันที่เธอหายไป ตลอดไปมีจริงไหมฉันภาวนาให้เป็นเรื่องจริง ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉัน สัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้ อีก
เรียบเรียงมาอีกหนึ่งเพลงที่คิดว่าโรแมนติกที่สุดนะคะมอบให้กับพี่โจแล้วก็ทุกๆคนในรายการ The Voice เลยนะคะ ลองมาฟังกันดูเพลงนี้เดี๋ยวมีแขกรับเชิญมานิดนึง
สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่ ก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อน กให้มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นเจ้าหญิงในใจฉันและจะมีเธอเท่านั้น
อย่างที่บอกว่าเพลงนี้เดี๋ยวมีแขกรับเชิญนิดนึงนะคะ ไหนๆชื่อเพลงเจ้าหญิงเราก็ต้องมีเจ้าหญิงตัวจริงมานะใช่ไหมพี่โจนี่ <laughs> พอจะน่ารักไหมคะ พาเจ้าหญิงมาร้องด้วยกันนะคะชื่อเจ้าหญิงคาวี่นะคะขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูด้วยนะคะ
เธอคือนางฟ้าที่เดินเข้ามากลางหัวใจ เติมความสดใสให้กับชีวิตที่มืดมน เปลี่ยนแปลงความรักที่มีแต่ความมองมน เปลี่ยนชีวิตที่เคยสับสน ของคนที่ร้าวรานเพราะ เธอ ได้เข้ามา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้า มีหวังขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหาคำมาอธิบาย
อู้ขอบคุณของขวัญจากทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณโอกาสดีๆจากพี่โจที่มอบให้ด้วยนะคะหวังว่าเพลงของนั้นน่าจะพอทำให้ทุกคนมีความสุขได้บ้างในวันหยุดแบบนี้แล้วกันเนาะสักเล็กน้อยก็ยังดี เชื่อว่าความสุขของคนทำรายการขึ้นมาก็คือความสุขของการที่ได้เห็นทุกๆคนมีความสุขไปด้วยกันนะคะขอบคุณของขวัญทุกชิ้นขอบคุณที่เอ็นดูเจ้าหญิงคาวีด้วยนะคะ
ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาวและมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจ ฉันและจะมีเธอเท่านั้น ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาวและมีความรั กให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น
ร้องเพลงคนอื่นมาเยอะแล้วค่ะพี่โจขออนุญาตร้องเพลงตัวเองสักหนึ่งเพลงแล้วกัน เพลงเป็นเพลงของนันเองชื่อเพลงว่าฉันก็ยังจะบอกรักเธอนะคะเผื่อใครหลายคนไม่รู้จักลองฟังกันดูนะคะ
วันเวลาล่วงเลยเดินผ่านไป ไม่เคยย้อนคืนมาแต่ฉัน เอง ก็ยังคิดถึงเธอ แม้ในชีวิตจริงคงไม่มีทางแม้ใครได้ยังหลับฝัน อืม เลยยังคงละเมอว่าเธอยังเดินเข้ามาหาในเวลาที่ฉันนั้นอยู่คนเดียว ไม่รู้จะทำอย่างไร แม้ วันพรุ่งนี้เธอนั้นจะอยู่แสนไกลแต่คนคนนี้ ไม่ไปไหน อยู่ตรงนี้เพื่อรอเธอและต่อให้นานสักแค่ไหนเธอนั้นจะอยู่กับฉัน แม้เธอจะอยู่ที่ใด
ตั้งใจในการวาดมานะคะของนันแต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าพี่ๆเขาจะชอบในเรื่องของงานวาดบ้างหรือเปล่านะนันก็ทำมาลองดูเผื่อว่าจะถูกใจพี่ๆนะคะ โอเคเรามาลองดูกันเลยไหมน่าจะพอมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะขออนุญาตเพราะว่า
ได้ครับได้ครับตามสบายเลยครับ
เพราะว่ามันไม่สามารถโชว์โอ้แต่ว่าเสียดายเพราะว่ามันจะกลับด้านไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่มันจะมันจะมันจะสะท้อนไม่ได้
คือมันสามารถเอาขึ้นจอได้ไหมสามารถ add วิดีโอได้ไหมว่า add ไม่ได้
น่าจะได้นะครับ พี เค add ได้หมดครับ กดคำว่า
พี่
add เพิ่มเพิ่มตรงตรงตรงเดี๋ยวก่อนนะเอ่อเดี๋ยวเรากดออก พี เค ก่อนนะเดี๋ยวเราลองดู
โอเค
ถ้ากดใน พี เค อาจจะ add ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวลองลองออกนี่ดู
โอเค
แล้วก็กดคำว่าฉากอะเพิ่มได้อยู่นะเนี่ยคำว่าฉากอะครับเนี่ย add เพิ่มได้เพิ่มแหล่งที่มาใช่คำว่าฉากแล้วก็เพิ่มแหล่งที่มาเราบวกลองบวกเพิ่มแหล่งที่มาดู
ฉาก
อ่าลองดูทุกคนเผื่อได้นะครับเออนะครับวันนี้เรามีคิวหายไปหนึ่งคนนะครับมีเวลาอยู่นะครับ
แป๊บนึงนะคะ จริงเหรอคะยังพอได้อยู่ใช่ไหม
อ่ารายการเราจะจบใช่ครับ
คือ
ใช่
คือผู้จัดอะเตรียมไว้ในในวิดีโอนี่แหละค่ะพี่โจแต่ว่าพอเข้าจอ พี เค แล้วมันไม่ขึ้นตอนนี้ออกจาก พี เค ก็ยังไม่ขึ้น
เนี่ยกด กดกดตรงคำว่าฉากมันอยู่ด้านล่างครับตรงตรงตรงฉากอะครับ
แล้วก็
เนี่ยผมเปิดให้ดู นี่นี่กดคำว่าฉาก
อ่าฮะฉาก
เห็นยังกดคำว่าฉากขึ้นมาเสร็จปั๊บมันก็จะมีเขียนว่าเพิ่มแหล่งที่มา เราก็กดเพิ่มแหล่งที่มาได้ไหม อ่าแล้วก็วิดีโอ
ของนั้นไม่ได้ของนั้นไม่ได้อะ ไม่รู้ทำไม
ใช่ไหมไม่มีเหรอเดี๋ยวผม
ไม่มีถ้าของนั้น
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะ ไม่มีนี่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  นี่แหล่งที่มาแบบนี้ไม่มีมีไหมแบบนี้คุณแนนไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มีถ้าในถ้าในอันนี้ไม่มีค่ะใช่
โอเคงั้นแปลว่าอาจจะยังไม่นี่อ่ะเปิดในนี้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตโชว์แต่มันอาจจะกลับด้านหน่อยนะจริงๆผู้จัดทำเป็นเหมือนแบบ
อ่ะเดี๋ยวกดพี เค นะครับจะได้เห็นคะแนนนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวน้องเคโกะไปส่ง
โอเค
อ่ะ
จริงๆทำเป็นจอไว้นะผู้จัดเขียนทำไว้นะคะ
ใช่ครับ
เป็นการจริงๆมันต้องเห็นแบบถูกด้านนะคะก็คือผู้จัดไป
อ๋อ
ทำลองวาดรูปมาให้ดูนะคะเป็นรูปที่ ผู้จัดรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะจะแทนความหมายดีๆให้หรือเปล่าแต่จอข้างซ้ายเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าก็เป็นการขอบคุณนะคะพี่เคโกะพี่เคนทาโร่นะคะสำหรับการทำให้
อ่านไปด้วยครับ
ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่ในคนที่มาร้องเพลงอยู่ในใน TikTok เนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นในการร้องเพลงนะคะในของขวัญทุกชิ้นเห็นในหลายๆห้องที่แบบบางทีเขาไม่มีคนไป support อะไรเงี้ยพี่ๆก็เข้าไป support อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ห้องนั้นคนเดียวแต่ว่าอันนี้พูดถึงหลายๆห้องที่พี่ๆเขาทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเป็นกำลังใจให้กับคนที่ตั้งใจร้องอะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ตั้งใจเต้นเป็นกำลังใจให้กับคนที่ตั้งใจทำอะไรบางอย่างเพื่อจะให้ TikTok มันเป็นพื้นที่ที่เราจะ มีงานสร้างสรรค์ออกมาได้จริงๆนะคะอันนี้ก็รู้สึกขอบคุณจริงๆก็เลยวาดรูปมาให้พี่ๆทั้งสองคนนะคะเสียดายขึ้นจอไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ในโพสต์แล้วก็แท็กพี่เคโกะแล้วก็พี่เคนทาโร่ไปแล้วกันข้อความก็จะเขียนเนี่ยค่ะขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ให้ดูตอนท้ายก็จะเป็นรูปประมาณนี้ค่ะ จะเห็นไหมอันนี้คือรูปที่วาดเสร็จแล้ว
อ๋อ
ใช่
ว้าวว้าวว้าวสวยมากๆสวยมากเลยนะครับอ่า
ค่ะก็ขออนุญาตมอบให้นะคะขอบคุณด้วยนะคะวันนี้พี่โจ
โอเค โอเคครับเดี๋ยวโพสต์นี่อีกทีหนึ่งแต่เห็นว่ามันเป็นคลิปแนวนอนแหละอาจจะเปิดไม่ได้ถ้าเป็นคลิปแนวนอน
ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้น
ใช่อ่ะโอเคครับจบโชว์เรียบร้อยนะครับฝากเขียร์เคโกะไปมอบของขวัญด้วยนะครับก็
ขอบคุณค่ะ
คุณนันนี่ผมไปเจอผมผมตามผมตามน้องเคโกะไปเจอมาครับทุกคนแล้วก็เสียงดีมากๆเลยนะครับวันนั้นก็เลยบอกอุ๊ยคุณนันมาออกรายการผมหน่อยดีลกันไว้ตั้งนานมากแล้วนะครับก็เลยแบบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่
ได้โอกาสไปไปดูพอดีเลยนะครับแบบเสียงดีมากๆนะครับคุณนันเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆครับ
ขอบคุณค่ะก็ฝากฝากช่อง
อ่าไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้ว
ฝากช่องทางนะคะ ไลฟ์ทุกวันนะคะก็เจอกันได้ในวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณพี่เคโกะแล้วก็ขอบคุณพี่โจขอบคุณทุกๆท่านด้วยสำหรับพื้นที่ดีๆแบบนี้นะ แอบบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่สาย พี เค เลยพอมาทำก็ตื่นเต้นมากนะคะขอบคุณโอกาส ชิ้นน่ะ
ยินดีครับ สวยไหมสวยไหมเออสวยไหมมันเป็นของขวัญของขวัญ นะครับที่เคโกะกับพี่เคนมอบ ให้น้องๆที่มาโชว์ความสามารถนะครับแล้วก็เมื่อกี้พอดีน้องคนหนึ่งเขามีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องการเรื่องเสียงไม่ออกก็เลยให้เขาไป ทำในตลอดต่อไปนะครับก็
ขอบคุณค่ะ
อ่าไม่เป็นไรงั้นงั้นบอกรอก่อนเดี๋ยวเอาน้องคนเมื่อกี้ก่อน คนเมื่อกี้ก่อนแป๊บเดียวสลับแป๊บเดียวมันแป๊บเดียวบอกบอก เดี๋ยวบอกให้น้องน้องคนที่รันเราคิวไป อ่ะมันเต้นคู่ อ่ะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องให้น้องโทรใครก็โทรมา เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับน้องน้องนันนะครับอ่ะทุกคนฝากติดตามน้องนันด้วยนะครับเมื่อกี้มันมีการผิดพลาดทางเทคนิคน้อยๆนะครับเสียงไม่ออกนะครับเสียงไม่ออกฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวก็เลยมีการข้าม คิวกันนะครับเดี๋ยวผมลองกดสิครับเดี๋ยวผมลองกดแป๊บนึงนะครับว่าจะเชิญมาได้ไหมนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เคโกะด้วยค่ะ
ตึ๊บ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  อ่ะน้องจูลี่น้องจูลี่ได้นี่กดได้อยู่มุกเอาน้องจูลี่ก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องจูลี่เพลงออกยัง
ออกแล้วค่ะอันนี้ได้แล้วลอง test แล้วค่ะใช่
พร้อมไหม อ่ะลองดูโอเคน้องน้องนันฝากกดกดออกเป็นไหม
ได้ค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะโอเครับทราบขอบคุณพี่โจด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
กดคำว่าจัดร่วม โอเคกดจัดโอเคครับผม ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ